โย่ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเฟ FRESER กับรายการเรื่องสุดหลอนของผู้เล่นใน EP ที่ 27 กันแล้วนะครับโอ้โหใน EP ที่แล้วขอกันมาเยอะนะฮะแต่ยอดวิวน้อยกว่าทุก EP เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP 26 ครับก็ฝากไปรับชมด้วยละกันเนาะซึ่งใน EP นี้เราก็จะตามไปดูเหล่าผู้เล่นนะครับผมที่พวกเขานั้นได้ไปเจอเข้ากับเรื่องราวสุดหลอนหรือว่าเรื่องราวลึกลับในเกมนะครับผมที่เขาได้เจอมาหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของเจ้าของคลิปท่านไหนนะครับผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามกด follow เขาได้นะเอาเป็นว่าใน EP นี้จะมีคลิปไหนหลอนหรือฮากันบ้างงั้นรอไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า let's go มากันที่คลิปแรกนะผมเขาบอกว่าเรื่องหลอนในเกม The Sims ลูกชายที่จากไปกลับมาหาแม่โอ้โหขนาดฟังยังหลอนแล้วนะครับผมไปรับชมกันเลยฮะ
คนครับ วันนี้เจอบั๊กหลอนในเกม The Sims คือเด็กคนนี้เขาเสียไปตั้ง 4 วันแล้ววันนี้เขาโผล่เดินมาหาแม่ของเขาในร่างเป็นๆ
เฮ้ย
เราก็นึกว่าเป็นเพื่อนบ้าน เดินตากฝนมาหาแม่มานั่งคุยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs>
เพราะความชัวร์เลยไปเช็คโกฐกระดูกที่พ่อ สรุปโกฐกระดูกเขายังอยู่ และชื่อของเขาก็ตรงกับชื่อในโกฐกระดูก แล้วเด็กคนนี้ที่นั่งอยู่นั้นเขาคือใคร
เขาเป็นใครเอาแล้ว <laughs> งงไปหมดแล้ว สำหรับคะแนนความหลอนของคลิปแรกนี้นะครับผมให้ไป4 เต็ม 5 แล้วกันเหตุการณ์แบบนี้มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับ doppelganger ว่าที่แบบมีคนหน้าตาเหมือนกับเราอยู่อีกมิติหนึ่งหรืออยู่อีกจุดจุดหนึ่งของโลกใบนี้แล้วเขาคือแฝดที่แบบจะมาเอาชีวิตเราด้วยถ้าคนหนึ่งตายไปคนนี้ก็จะมาแทนอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปต่อมาฮะบรรยากาศในเกม Free Fire นี่หว่า เขาบอกว่าซอมบี้ที่น่ากลัวในเกม Free Fire นะครับ มีซอมบี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนึกว่ารถมันจะเคลื่อนมา เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันมีตัวอะไรไม่รู้เนี่ยผมโผล่อยู่ช่องหน้าต่างของอาคารของโรงพยาบาลนะ ดู น่ะ สำหรับคะแนนความหลอนของคลิปนี้นะครับผมให้ไป3 เต็ม 5 แล้วกันนะซึ่งคลิปมันก็ดูสั้นนะครับผมจนผมได้วนดูอีกรอบหนึ่งโดยคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นของผู้เล่นชาวต่างชาตินะผมที่ได้ทำขึ้นมาเนาะอารมณ์แบบคล้ายๆแบบเป็นแอนิเมชันอะไรแบบนี้นะแต่ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างหลอนแล้วก็น่ากลัวดีเหมือนกันนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้
นายเคยได้ยินเรื่องกฎหลอนๆของป่าที่นี่ไหมอ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิเพื่อน
กฎในการตั้งแคมป์ที่ป่ามินิแลนด์ถ้าคุณพบว่าตัวเองยังไม่สามารถนอนหลับจนถึงเวลาเที่ยงคืน
เฮ้ย
กฎข้อที่ 1 จะมีป้ายนำทางไปยังหมู่บ้านลึกลับ
เฮ้ย
ระหว่างทางอย่าสนใจเงาแปลกๆเพราะตอนนี้พวกมันยังทำอะไรคุณไม่ได้
ตัวอะไรวะ
กฎ ข้อที่ 2 ทางขวามือก่อนถึงหมู่บ้านจะมีกระท่อมเล็กๆอยู่ เมื่อเข้าไปในกระท่อมด้านบนจะมีกล่องเก็บของที่เก็บไอเทมเอาไว้เมื่อคุณสะสมมันครบ
ครับ
13 อัน มันจะพาคุณออกไปจากที่นี่ และคุณจะเดินผ่านหอสังเกตการณ์ไปก่อน เพราะตอนนี้ยังไม่ใช่ที่ที่คุณควรไปกฎข้อที่
เออ
3 ให้รีบไป save ที่กลางหมู่บ้าน หลังจากนี้คุณจะต้องตามหาตัวเลขที่เหลืออยู่ แล้วกฎข้ออื่นๆ จะปรากฏขึ้นให้คุณได้เห็นหลังจากนี้
ครับ
ถึงจะแค่เรื่องเล่าแต่ก็ฟังดูน่ากลัวนะเนี่ย อ้าวเพื่อนหายไปไหนเนี่ย ฮะนั่นมันป้ายบอกทางลึกลับนี่
<chuckles>
แย่แล้ว
เฮ้ย
มาช่วยกันไขปริศนาแล้วหาทางหนีออกไปจาก map section การตั้งแคมป์ระวังตัวกันให้ดีๆ แล้วรีบตามหาตัวเลขที่เหลือมาใช้เป็นกุญแจเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ แล้วเจอกันในเกม Mini World นะครับ
โอ้โหน่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย คอนเซปต์ดีเหมือนกันนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมให้คะแนนความหลอนไป2เต็ม5แล้วกันถือว่ายังไม่ค่อยน่ากลัวหรือหลอนมากเท่าไหร่นะแต่ก็มีการแบบเล่าในแนวแบบกดหลอนๆของการไปตั้งแคมป์กลางป่าอะไรแบบนี้นะผมกับเกม Mini World Creator นั่นเองครับผมน่าเล่นมากๆเลยนะ คลิปต่อมาฮะเขาบอกว่าเข้าค่ายลูกเสือสุดหลอนมาเป็นแอนิเมชันนะครับ
เข้าค่ายลูกเสือสุดหลอนที่ผมไม่มีวันลืม
อา
เรื่องมีอยู่ว่าในวันนั้นไอ้แปหิวขนมมาก
<chuckles>
แต่อีก 30 นาทีก็จะเข้ารอบกองไฟแล้วแต่ไอ้แปมันชวนไอ้เจ
ครับ
ไอ้หมี แล้วก็ผมไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อในสวนสัตว์ แต่ผมก็เถียงกลับไปว่า ป่านนี้ร้านคงปิดแล้วมั้ง ดึกขนาดนี้ ไอ้แปเลยเถียงกลับมาว่า จะปิดได้ไง ร้านมันบอกเปิด 24 ชั่วโมง ผมเลยอืออตาม
<chuckles>
หลังจากที่พวกเราเตรียมของเสร็จ พวกเรายืนเตรียมตัวอยู่หน้าห้องน้ำเพราะข้างหน้าคือทางป่ามืด
ครับ
ไม่มีแม้แต่แสงดวงจันทร์ส่องลงมาหลังจากนั้นพวกเราก็เดินเข้าไปในป่า
เฮ้ย
เดินไปสักพักพวกเราเจอกลุ่มส่องไฟฉายไปทางรอบกองไฟไอ้แปเห็นเลยตะโกนทักไปว่า
เออ
มึงเป็นไผ ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย
<laughs>
แถมดับไฟเพื่อไม่ให้พวกเราเห็นด้วย
อะไรครับเนี่ย
พวกเราเลยไม่ได้เอะใจ
เออ
เลยเดินต่อไปเรื่อยๆ พวกเราเดินไปสักพักรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรตามหลังมาผมเลยหันไฟฉายไปข้างหลัง
เฮ้ย
แต่ก็ไม่ได้เจออะไร
เออ
ผมเลยคิดบวกว่าคงเป็นแค่เสียงใบไม้ตกลงมาแหละมั้ง
<chuckles>
เพราะทางที่พวกเราเดินอยู่เป็นทางที่มีแต่ใบไม้แห้งเต็มไปหมดหลังจากนั้นเพื่อนผมก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไรวิ่งเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆ
เฮ้ย เออ
เพื่อนผมเลยวิ่งก่อนผม
อ้าว
ตอนแรกผมอยู่ข้างหน้าสุด อยู่ๆเพื่อนผมก็วิ่งนำไปเลย
เฮ้ ย
ผมก็วิ่งตามแถมหันไปมองว่ามีอะไรอยู่ข้างหลัง
ตัวอะไรอะ
แต่ผมไม่ได้หันไฟฉายตาม เพราะว่าต้องส่องทางให้เพื่อน
เออ
สิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นมันเป็นดวงตาเล็กๆสีแดง
เฮ้ย
ตามหลังพวกเรามา ไอ้เจ ตะโกนบอกให้ผมรีบวิ่งตามมา
เออ
หลังจากนั้นผมก็วิ่งใส่เกียร์หมานำเพื่อนไปเลย
<laughs>
พวกเราวิ่งกันอยู่นาน
ใส่เกียร์หมาเลยอะ
จนเห็นแสงไฟ พวกเรานั่งพักอยู่ตรงกลางแสงไฟ
เฮ้ย
อีกสักพักต่อมาพวกเราเห็นผู้หญิงขี่มอไซค์สีแดง ขับตรงมาทางที่เราอยู่
<chuckles>
พวกผมเลยถามว่า ร้านสะดวกซื้อเปิดไหมครับ พี่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบอะไร ขี่มอเตอร์ไซค์ตรงไปทางที่พวกเราวิ่งมา
เฮ้ย
พวกเราเลยเดินต่อไป ร้านสะดวกซื้อ สิ่งที่พวกเราเห็น คือร้านสะดวกซื้อปิด พวกเราท้อมากกว่าจะมาถึงใช้เวลานาน
เอา <laughs> เออ
พวกเราจะกลับทางเดิมก็ไม่ได้ มันน่ากลัวเกินไป เลยตัดสินใจไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
เรื่องก็มีแค่นี้แหละครับทุกคนผมเพิ่งไปเที่ยวสวนสัตว์
เอ้า
มันคือจุดที่ผมเข้าค่ายไปร้านสะดวกซื้อ
โหย จบ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โห จบแบบนี้เขาเรียกว่าจบหักมุมหรือเปล่าวะใช่ไหม <laughs> เอาคะแนนความหลอนไป3เต็ม5แล้วกันนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าชอบฉากที่มีตัวอะไรเดินตามมาไอตาสีแดงๆแบบเงาดำๆอ่ะ ฉากนั้นแหละดูน่ากลัวดีแล้วก็ฉากผู้หญิงขับมอไซค์มาแล้วแบบไม่พูดอะไรกับเขาอ่ะซึ่งฉากนี้ก็ดูหลอนเหมือนกันนะครับ
ลี้ลับจับจอย มันเป็นยังไง เดี๋ยวแวนออฟตัสเล่าให้ฟัง
ลี้ลับจับจอย
ในเกม Red Dead Redemption 2 ถ้าหากคุณไปดูหนังเรื่อง The Ghastly Serenade
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่รักที่เข้าไปในป่า
เออ
แล้วเจอกับผีทหาร
อุ้ย
ฝ่ายชายถูกสังหาร แล้วฝ่ายหญิงก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด
โห
เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้า
หดหู่มาก
แต่มันก็เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้น
อ้าว
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
ถ้าหากคุณเดินทางไปที่ป่าแห่งหนึ่งทางขวาบนของแผนที่
อ่ะ
แล้วลองหลับตาฟังเสียงรอบตัว
เสียงอะไรอ่ะ
คุณจะได้ยินเสียงของผู้ชายและผู้หญิงคุยกัน
อืม เฮ้ย <laughs>
เหมือนกับที่เกิดขึ้นใน The Ghastly Serenade
ขนลุก เฮ้ย เฮ้ย
Right. I need to get back home. My mama has a terrible temper.
โคตร หลอน
She's like to stomp up and down if she finds out we're missing.
เฮ้ย
และถ้าคุณไม่ใส่แว่นออฟตัส มันจะมาหาคุณ
โอ้โหผมต้องไปซื้อแว่นออฟตัสมาใส่ปะเนี่ย <laughs> คะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้5เต็ม5เลยนะด้วยความที่มันเป็นเกมภาพค่อนข้างสมจริงเนาะผู้สร้างค่ายเดียวกันกับ GTA 5 นั่นก็คือ Rockstar Game นั่นเองครับโดยเขาว่ากันว่าเกม Red Dead Redemption 2 เนี่ยมีจุดลี้ลับจุดหลอนๆเยอะมากนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่คิดไว้ว่าอยากจะไปทำคอนเทนต์กับเกมนี้อยู่ ชนแล้วหนีเหรอ อ๋อนี่เกม PUBG นะฮะ
Thank you so much Jazz vlog मेरे भाई।
เฮ้ย
और ये मरा नहीं,
<laughs> เฮ้ยเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้
अरे।
ทะลุไปเลย เชี่ย โอ้โหแล้วยืนก้มหน้าด้วย เฮ้ย เหี้ยขนลุก เฮ้ยแล้วทะลุไปเลยอะเหตุการณ์นี้ครับผมก็เกิดขึ้นกับผู้เล่นชาวต่างชาตินะผมที่เขานั้นได้เล่น PUBG แล้วก็ได้ขี่รถเก๋งไปกับเพื่อนนะในเกมและจากนั้นครับก็เจอเข้ากับผู้หญิงชุดดำไม่รู้มาจากไหนนะยืนก้มหน้าอยู่กลางถนนจากนั้นเขาก็ขับชนแล้วแบบทะลุตัวไปเลยนะเป็นอะไรที่แบบหลอนแล้วก็น่ากลัวสุดๆเลยครับส่วนคะแนนความหลอนของคลิปนี้ผมให้5เต็ม5เลยฮะโหดูจาก react เขาแล้วเขาก็งงเหมือนกันนะว่าชนทะลุได้ไง <laughs> คลิปต่อมาฮะ
ณหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง มีสองพี่น้องที่รักในการผจญภัยเป็นอย่างมากเขาทั้งคู่ชอบในการตั้งแคมป์ก่อกองไฟและทำอาหาร
ครับ
แล้วดื่มด่ำไปกับบรรยากาศข้างในป่า ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงจิ้งหรีด
เออ
เขาทั้งคู่หลงไหลเป็นอย่างมาก และในบ่ายวันหนึ่ง เขากับน้องชายตัดสินใจจะเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้าน เพื่อจะไปตั้งแคมป์และผจญภัย
ครับ
โดยที่ไม่บอกอะไรกับใครเลย และเขาทั้งสองคนก็ไปหยุดอยู่ที่ทางเข้าของป่า เขาเห็นกระดาษเก่าๆแปะอยู่ตรงต้นไม้ มันเขียนว่ากฎในการตั้งแคมป์กลางป่าสองพี่น้องคู่นี้ไม่คิดอะไร
เออ
คิดว่ามันคงเป็นเรื่องหลอกเด็กเพื่อไม่ให้เข้าไปเล่นในป่า ก็เลยไม่ได้สนใจ และเขาทั้งคู่ก็วิ่งเข้าป่าไป
เออ
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินมาถึงจุดที่น่าจะตั้งแคมป์ได้ เวลาในตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบๆ6 โมงเย็น ทั้งคู่ก็เลยได้ลงมือตั้งเต็นท์วางข้าววางของที่ใช้ในการตั้งแคมป์เพื่อจะใช้ในการพักแรมคืนนี้
โอ้โห
หลังจากกางเต็นท์ทำอะไรเสร็จแล้ว น้องชายก็หยิบกระดาษกฎที่ได้จากต้นไม้ทางเข้าป่าขึ้นมาอ่าน เพราะคิดว่ามันคงมีเรื่องสนุกๆให้ทำแน่เลย
ครับ
และในกระดาษมันก็บอกว่ากฎในการตั้งแคมป์กลางป่า กฎข้อที่ 1 การจะพักตั้งแคมป์ในป่าควรทำตั้งแต่เวลา6 โมงเย็นห้ามเกิน1 ทุ่มโดยเด็ดขาด
เออ
เพราะถ้าเลย1 ทุ่มไปแล้ว แล้วพวกคุณยังไม่หยุดพัก มันจะอันตรายมาก
เฮ้ย
น้องชายคิดในใจว่า จะทำตามกฎก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ น่าสนุกจะตาย ดูเหมือนว่าข้อแรกเราจะทำเสร็จแล้วนะเนี่ย แถมเพิ่งจะ6 โมงเย็นเอง และน้องชายก็อ่านต่อกฎข้อที่ 2 สถานที่ที่เลือกจะตั้งแคมป์จะต้องดูให้ดีว่ามีคนเกินมาหรือเปล่า
เริ่มหลอนแล้วเนี่ย
ในกรณีที่คุณสังเกตเห็นว่ามีคนเกินมา ให้ทำเป็นว่าคุณมองไม่เห็นมัน แล้วรีบเอาอาหารส่วนหนึ่งที่คุณพกมาไปโยนทิ้งข้างๆป่า
เฮ้ย
แล้วคนที่เกินมาจะหายไปเอง น้องชายอึ้งกับกฎข้อนี้อยู่สักพัก กฎมันดูแปลกๆไม่เหมือนกับข้อแรกเลย
เออ
จู่ๆก็สังเกตเห็นมีเงาคนดำๆเดินมาจากข้างในป่า
เฮ้ยขนลุก เฮ้ย ใครเนี่ย
แล้วมาอยู่ตรงที่แคมป์ของพวกเรา
เฮ้ย โอ้โห
ทั้งคู่ตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
น่ากลัวมาก
น้องชายนึกขึ้นได้ว่าตามกฎจะต้องไปโยนอาหารเลยลองทำตามทั้งที่กลัวมากๆ
เออ โยนอาหารไป
หลังจากที่โยนอาหารไปแล้ว ชายคนนั้นจู่ๆก็หายไป ทั้งคู่ถอนหายใจโล่งอก น้องชายเลยรีบหยิบกระดาษกฎขึ้นมาดูอีกครั้ง
โอ้ my god เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับใครที่อยากจะไปดูคลิปเต็มก็ไปดูได้ที่ช่องย่างไก่นะทาง YouTube หรือ TikTok ของเขานะครับผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามเขาได้นะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างหลอนดีเหมือนกันนะครับผมกับกฎการตั้งแคมป์ในป่ารู้สึกว่ามันน่ากลัวไอ้ตอนที่แบบไอ้ชายชุดดำเดินเข้ามาน่ะ <laughs> อันนี้หลอนจริงแฮะให้คะแนนความหลอนคลิปนี้ไป5 เต็ม 5เลยครับ ต่อกันเลยฮะ
ทางผีผ่าน ทุกคนรู้ไหมว่าคนโบราณเขาถือว่าทางที่คนตายออก
คลิปพี่ใบเหรอ
คนเป็นไม่ควรเดินเข้า
เออ
แล้วนี่ก็คือ ถนนขนศพของทางโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง เมื่อสมัยก่อน
เฮ้ย
ถนนเส้นนี้ถูกใช้ในการขนศพ เพื่อไปประกอบพิธีตามศาสนาที่วัดต่างๆ
ครับ
ก่อนที่โรงพยาบาลจะถูกทิ้งร้าง มีศพจำนวนนับไม่ถ้วนเคยผ่านเส้นทางแห่งนี้ ชาวบ้านละแวกนี้ที่เคยอาศัยอยู่ได้เล่าว่า
เฮ้ย
ที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลที่ดีแห่งหนึ่ง มีผู้คนจำนวนมากมาใช้บริการ
เออ
แต่พักหลังคนเริ่มทยอยกันลาออก เพราะเจอดีเข้าให้
เฮ้ย
โรงพยาบาลแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้างในที่สุด
ครับ
บางคนที่เคยผ่านมาบริเวณนี้ ก็จะรู้สึกขนหัวลุกแปลกๆบ้างก็เห็นว่ามีศพที่ถูกพันด้วยผ้าขาวเดินได้
ขนลุกอะ
บ้าง
เฮ้ย
ก็เห็นคนกวักมือคอยเรียกอยู่ตรงถนนขนศพ ขอติดรถไปด้วย
เฮ้ย น่ากลัว
ก่อนหน้านี้มีพยาบาลสาวท่านหนึ่งเคยเล่าให้กับเราฟังว่า ในระหว่างที่เธอเลิกงานตอนเย็นและได้ขับรถผ่านทางอุโมงค์ขนศพนี้
เออ
เธอได้สวนกับรถขนศพ และเมื่อเธอมาถึงบ้าน
ครับ
ตกกลางคืน เธอได้ยินเสียงคนเดิน เสียงโซ่ที่กระทบกับพื้น
เฮ้ย
ดังแกร็งแกร็งตอนนั้นเธอรู้ได้ทันทีว่าเธอไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวอีกต่อไป หรือนี่อาจจะเป็นเพราะว่าตอนเธอขับรถสวนรถขนศพ
โอ้โฮ
ได้มีบางสิ่งบางอย่างกระโดดเกาะรถเธอกลับบ้านมาด้วย
เออ
นอกจากนี้หมู่บ้านละแวกนี้ก็ถูกทิ้งร้างเช่นกัน ชาวบ้านต่างพากันทยอยหนีออก
อ้อ
บางคนทิ้งบ้านไปโดยที่ไม่เอาอะไรติดไปเลย
ทำไมอะ
ณปัจจุบันของต่างๆยังอยู่ที่เดิม
โอ้โฮ
ถึงแม้จะเก่าลงไปบ้าง แต่ก็ไม่เคยมีใครกลับเข้ามาที่หมู่บ้านนี้อีก มีชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า
เออ
ที่หมู่บ้านแห่งนี้ต้องกลายเป็นหมู่บ้านร้าง และโรงพยาบาลกลายเป็นโรงพยาบาลร้าง เกิดขึ้นเพราะว่าถนนขนศพแห่งนี้
โอ้โฮ
ถูกสร้างขึ้นที่บริเวณทางสามแพร่ง
เออ
นี่จึงยิ่งทำให้เกิดความเฮี้ยน ไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่เข้ามาในบริเวณนี้ ก็จะเจอดี
เออ
และทนอยู่ไม่ได้กันสักราย
โอ้โฮสุดยอดมาก โอ้โฮเป็นอีกหนึ่งคลิปของพี่ใบเฟิร์นนะครับผมที่ทำออกมาได้อย่างน่ากลัวแล้วก็หลอนมากๆเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ โดยคลิปที่เราดูกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่ใบก็ได้เล่าถึงโรงพยาบาลร้างถนนขนศพแล้วก็หมู่บ้านร้างที่อยู่แถวๆนั้นนะครับผมถือว่าทำออกมาได้อย่างหลอนแล้วก็น่ากลัวเลยครับคะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้5เต็ม5เลยฮะ คลิปต่อมาฮะจากเกม Minecraft อ๋อนี่น่าจะเป็นเปรตหัวลำโพงเปล่า โอ้โฮ mod อะไรวะเนี่ย
และนี่ก็คือ mod Siren Head
อ๋อ mod Siren Head
หรือชื่อภาษาไทยก็คือ เปรตหัวลำโพง
อาใช่ๆๆ
มันมีรูปร่างที่สูงใหญ่แต่แขนขาแห้งและแบนราบเหมือนต้นไม้
เออ
มันมีมือและเท้าที่แบนใหญ่ที่มองแล้วทำให้รู้สึกน่าขนลุก
ครับ
ลักษณะเด่นที่สำคัญก็คือ มันจะมีหัวที่เป็นลำโพงใหญ่ พร้อมที่จะปล่อยสัญญาณเตือนตลอดเวลา
เออ
มันชอบใช้ลำโพงบนหัวของมันปล่อยเสียงเพื่อหลอกล่อมนุษย์ และใช้รูปร่างอันใหญ่ของมันในการไล่ล่าผู้คน
อันนี้น่ากลัวจริง อุ๊ยๆๆๆ เฮ้ย โอ้โห
เคยมีเรื่องเล่าว่ามันสามารถเลียนแบบได้แม้กระทั่งเสียงหมา แมว แล้วก็เสียงชาวบ้าน
เฮ้ย
ทำให้ผู้คนนั้นหลงผิดและเข้ามาในพื้นที่ของมัน และเจ้าสิ่งนี้มันชอบล่ามนุษย์ที่หลงเข้ามาในพื้นที่ของมัน
ในป่าเหรอ
และถ้าหากมันได้หมายหัวคุณแล้วก็ คุณก็จะได้พบกับฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม
ครับ อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวมึงเจอกูย่ำกระหม่อม
ก็เป็นคลิปที่ดูแล้วก็ค่อนข้างจะหลอนๆเหมือนกันนะเอาคะแนนความหลอนไป3เต็ม5แล้วกันนะผมอย่างที่เจ้าของคลิปเขาได้เล่ามานะมันก็ดูค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นเหมือนกันนะผมกับ mod นี้ไหนมีใครอยากจะให้ผมกลับมาเล่นเกม Minecraft บ้างครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่คลิป Minecraft คลิปเดียวในช่อง FRESER นะเนี่ย <laughs> บรรยากาศภาพป่าที่คุ้นเคยดูแล้วชวนนึกถึงเกมไอ้นายพรานเลยว่ะใช่ไหม
เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูภาพภาพหนึ่งนะครับ โดยภาพนี้เนี่ยน้อยคนนักจะรู้จัก เพราะว่าภาพนี้เนี่ยมันมาจากเกมเกมหนึ่งที่เด็กยุค
เออ
90 เนี่ยคงจะรู้กันดี
นั่นไง
และผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยคนโลกสวยไม่สามารถเล่นได้
ใช่จริงด้วย
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่
<laughs>
dark สุดๆ แต่ตัวผมเองก็เล่นมาแล้ว และภายในเกมที่ผมเปิดให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยก็เหมือนเป็นเกมใสๆที่มีป่าเขียวขจีที่ท่านผู้ชมคิดว่าใครหลายๆ
เออ
คนก็สามารถเล่นได้ แต่ทุกอย่างมันกลับตรงกันข้าม
dark จริง
เพราะถ้าคุณได้กดเข้ามาเล่นเกมนี้แล้ว คุณจะเป็นโรคกลัวป่าในทันที และผมก็ถือว่าเป็นเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้คนที่ชอบเรื่อง
<laughs>
dark ๆเข้าไปลองเล่นกัน ภายในตัวเกมจะให้เราเล่นเป็นตัวละครนายพรานพร้อมกับมีปืนลูกซองให้เราหนึ่งกระบอกและกระสุนอีกน้อยนิด
อืม
และภายในตัวเกมเนี่ยก็จะให้เราเก็บกระสุนมาเติมในระหว่างทางของด่านนั้นๆ และในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีคนป่า
เออ
โดยคนป่าเรานั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกโรคจิตไม่ใส่เสื้อผ้าคอยจะโผล่มาหาเรา
<laughs>
โดยเราจะต้องทำยังไงก็ได้ห้ามให้คนป่าเรานั้นน่ะมาถึงตัวเราเด็ดขาด ซึ่งภายในเกมในแต่ละด่านเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าคนป่าเรานั้นมันจะออกมาตอนไหน
ครับ
และหน้าที่ของเราก็คือใช้ปืนลูกซองกำจัดคนป่าที่พยายามเดินมาหาเรา
อืม
แต่ถ้าหากคุณโดนคนป่าเรานั้นเข้ามาถึงตัวได้ ทุกอย่างมันก็จะจบเกมก็จะ over และถ้าคุณอยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็พิมพ์ไปเลยว่าเกมนายพรานยิงคนป่า แต่ผมเตือนแล้วนะอย่าเลย
เคยเล่นแล้วโอ้โห dark จริงนะเกมนี้ ปัจจุบันมันยังมีให้เล่นอยู่เหรอเกมมันเนี่ย <laughs> ถามจริงโอ้ผมเห็นตั้งแต่สมัยตัวเองอยู่ประถมอะมันน่าจะเกิน10 กว่าปีได้แล้วมั้งเกมนี้ โอ้โหพูดไปแล้วคิดถึงว่ะนึกถึงสมัยไอ้แอบครูเล่นวิชาคอม <laughs> มาลองกลับมาเล่นหน่อยนะผมย้อนวันวาน มาดิ เอา โอ้โห เวน ลูกกระสุนไม่มีลืมดูโอ้โหต้องไปหาลูกกระสุนด้วยทุกคนโอ้โหมา3ชิบหาย เวแล้ว โอ้โห ไม่เหมาะกับคนโลกสวยจริงๆไงสำหรับเกมนี้ไอฉากที่โดนคนป่าจัดการผมขออนุญาตเซ็นเซอร์แล้วกันนะกลัวติดเหลือง <laughs> ส่วนคะแนนความหลอนคลิปที่เราดูกันไปผมให้2เต็ม5แล้วกันนะก็มีความหลอนอยู่นิดๆนะครับผมแต่ก็ไม่ถึงกับน่ากลัวมากนะสำหรับใครที่เคยทันเล่นเกมในตำนานเกมนี้ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้นะ มากันที่เกม Roblox กันบ้างครับผมคลิปนี้จาก FC ทางบ้านนะผมส่งเข้ามานะไปรับชมกันเลยครับ
มีวันหนึ่งฉันกำลังทำงานอยู่
อ่าฮะ
อยู่ดีๆแฟนฉันก็เรียก
ครับ
ที่รักลงมาชั้นล่างหน่อย
อ๋อทำงานอยู่ชั้นบน
เมื่อฉันได้ยินแบบนั้นฉันก็เลยลงไปชั้นล่างว่าเขาเรียกอะไร
อ่า
นี่ที่รักมีอะไร ฉันนั้นแทบไม่เห็นแฟนฉันเลย
เฮ้ย
แฟนฉันอยู่ในที่มืดๆซึ่งมันมืดมาก
อ่าฮะ
นี่ที่รักมาหาผมสิ
เฮ้ย
ในระหว่างนั้นเองอยู่ดีๆก็มีใครเรียกก็ไม่รู้
เฮ้ย
อลิสคุณอยู่ไหม ฉันได้ยินแบบนั้นฉันก็เลยไปเปิดประตูฉันนึกว่าใครจะมาบ้านฉัน
อืม
แต่ว่าฉันตกใจมากคนที่เรียกฉันนั้นคือแฟนของฉัน
ฮะ
นี่ขอโทษที่รบกวนนะ
เฮ้ย
ฉันนึกว่าเธอไม่อยู่บ้านอะ
แล้ว <laughs> ใครอยู่ห้องนอนน่ะ เฮ้ย โอ้โหไอเดียมันเจิดไอเดียดีมากนะผมสำหรับการทำเรื่องหลอนๆในเกม Roblox นะคล้ายๆไอ้อะไร Brookhaven เหรอที่เขาเล่นกันอ่ะสำหรับคะแนนความหลอนคลิปนี้พี่ให้3เต็ม5แล้วกันนะซึ่งน้องอาจจะยังเล่ายังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนาะแต่เรื่องแบบนี้มันพัฒนากันได้นะผมพัฒนาต่อไปครับสู้ๆคลิปสมัยแรกๆพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละพูดคล่องบ้างไม่คล่องบ้างแต่ก็ทำต่อๆไปนะฝึกทักษะในด้านนี้ให้เยอะๆเดี๋ยวมันก็จะชินเองนะฮะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแต่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบช่วงพีคตอนท้ายนะที่แฟนมาหน้าบ้านอ่ะแล้วใครอยู่ห้องนอนอ่ะ <laughs> อันนี้หลอนจริง
คุณนอนแล้วเฮ้ย
ต่อกันเลยฮะ เกมอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเรียกอ่ะเฮ้ยเอาไอ้ลุงคนเมื่อกี้นี่หว่าใช่ปะ
เฮ้ย
เอาลุงว่าไงลุงมาเรียกทำไมลุงเฮ้ยนี่ทำไมไม่ออกจากป่านี้สักทีลงมาคุยกันข้างล่างนี่
อุ้ย
เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยหมายความว่ายังไงป่านี้น่ะไม่ปลอดภัยลงมาข้างล่างเร็วมาคุยกันข้างล่างดีกว่า เฮ้ยเอาเดี๋ยว
อะไร
ออกไปจากที่นี่นะเว้ยไอ้เวนเอาเฮ้ยเอาพี่พยักไปยิงเขาเขาวิ่งหนีห่างจุกตูดไปเลยเดี๋ยวมันเกิดบ้าอะไรขึ้นมาพี่มานั่งที่กองไฟก่อนสักแป๊บหนึ่งได้ไหมเรามีเรื่องสำคัญต้องคุยกันอเล็กไอคนแปลกหน้าข้างล่างนั่นน่ะมันอันตรายมากเลยรู้ไหม
เสียงอะไร อ่ะ ครับ
นายไม่ควรที่จะไปฟังเขานะ ทำไมถึงพูดแบบนั้นหรอครับ ที่นี่น่ะมันมีตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับสมิงเชื่อกันว่ามันเป็นเสือที่ฆ่าคนไปมากมายและมันจึงกลายร่างเป็นสมิงน่ะมันมีพลังที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นใครก็ได้
โห เออ
และล่อเหยื่อของมันออกไปกินตำนานเล่ากันว่าในตอนกลางคืนเนี่ยมันสามารถแปลงร่างกลายเป็นเสือได้อะนะ
เฮ้ย
นั่นคือเหตุผลที่มันพยายามจะหลอกล่อให้นายลงไปข้างล่างนั่น
จากนั้นมันก็ตะครุบกินสิใช่ไหม เท่าที่เราได้ดูกันไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่านายพรานสองคนเนี้ยเขามาขัดห้างล่าสัตว์ป่าในตอนกลางคืนด้วยและอยู่ดีๆก็มีชายปริศนาเดินมาจากไหนไม่รู้ครับเรียกให้เขานั้นลงไปจากห้างซึ่งแน่นอนว่าการลงไปจากห้างตอนกลางคืนอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับผมเพราะว่านายพรานเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าการลงไปจากห้างก็คือตายอย่างเดียวครับเพราะสิ่งที่มาเรียกเราตอนกลางคืนนั้นเขาคิดว่าไม่น่าใช่คนแน่นอนครับมันคือเสือสมิงส่วนคะแนนความหลอนของคลิปนี้ผมให้ไป4 เต็ม 5แล้วกันนะเมื่อ3 ปีก่อนใครเคยทันดูคลิปของผมบ้างเว้ย Free Fire เอาชีวิตรอดในป่าขัดห้างในป่าแต่ดันเจอดี <laughs> ไอคลิปนี้มันก็เป็นแบบคล้ายๆหนังสั้นเนาะแล้วก็แบบเล่าถึงเสือสมิงในป่าอะไรแบบนี้ด้วยหลอน คลิปต่อมาฮะเป็นเรื่องสุดหลอนของเกม Red Dead Redemption ของผู้เล่นต่างประเทศนะเขาว่าอยู่ดีๆก็มีใบหน้าชายปริศนาโผล่ขึ้นมากลางจอของเขานะครับผมไปดูกันครับ ไหนอะอุ้ย เชี่ย
This dude just pops up on my screen.
ขนลุก เลย
Who the fuck is this guy? Who the fuck is this guy?
ชายคนนี้ก็เป็นใคร เขาว่าอย่าง นี้นะ
Who is this guy on my screen?
ฮะ
Dude, who is this guy?
แล้วเขาเป็นใคร อยู่ดีๆก็เด้ง ขึ้นมาเฉย
Why is he on my screen? Why is he looking at me like that?
ทำไมเขามองฉันแบบนั้น
He's gone!
เขาไปแล้ว
He just disappeared. What the fuck is that?
เขาเพิ่งหายไปนั่นมันอะไรวะ
<gasps> What the fuck? That is so creepy, bro.
โอ้โห โคตรน่าขนลุกเลยฮะ โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่ากลัวที่สุดของ EP นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมคะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้5 เต็ม 5 เลยนะซึ่งถ้าหากผมไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมก็รู้สึกขนลุกแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ดีๆไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้รูปชายปริศนาที่โผล่ขึ้นมาจ้องเราเนี่ยมันโผล่มาแต่ไหนแล้วมันเป็นใครกันแน่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์บั๊กสุดหลอนที่น่ากลัวและน่าขนลุกที่สุดในเกมเลยครับ คลิปต่อมาจากเกม Free Fire นะครับเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีที่น่ากลัวมากๆ
เข้าค่ายลูกเสือที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเรา เอาตามความจริงพูดว่าน่ากลัวที่สุดในชีวิตก็ไม่น่าถูก เพราะว่าเรายังมีประสบการณ์น้อยเกี่ยวกับเรื่องผีอะไรแบบนี้
ครับ
แต่ว่าที่เราพูดว่าน่ากลัวเพราะว่าเรามันเกิดหลายเรื่องจริงๆนะคะ ในตอนเข้าค่ายอะซึ่งเรื่องที่เราจะมาเล่านะคะ ในวันนี้ก็คือเรื่องเข้าค่ายของเราตอนอยู่ประถมนั่นเองนะคะ ก็คือเราไปเข้าค่ายต่างโรงเรียน
ครับ
ซึ่งต่างโรงเรียนที่ไปเข้าค่ายเนี่ยจะอยู่ติดกับภูเขาแล้วก็ป่านะคะ ก็จะมีกิจกรรมเดินทางไกลเล่นฐานอะไรต่างๆ
อา
เหมือนกิจกรรมลูกเสือธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็คือตอนที่แบบขับรถไปถึงโรงเรียนใช่ไหมก็จะมีแบบเดินทางไกลก่อนนะคะ เดินทางไกลเสร็จก็จะเปิดกอง และเรื่องที่น่ากลัวครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือตอนเดินทางไกลนี่แหละค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันน่ากลัวมากเพราะว่าจะไม่มีคุณครูนะคะมาเดินตามต้องเดินขึ้นแล้วก็จะมีครูอยู่ตามจุดฐานต่างๆ
ใช่
ซึ่งไกล มากๆเลยนะคะ ประมาณไกลสำหรับเด็กอะค่ะสำหรับผู้ใหญ่เราไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าแต่มันไกลมากเลยนะคะ
เออ
เดินจากโรงเรียนขึ้นเขาแล้วก็ลงมา
ก็เดินทางไกลอะนะ
ซึ่งเรากับเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนสนิทกันเนาะเพื่อนเราก็เป็นหัวหน้าหมู่ส่วนเราเป็นรองนะคะก็คือจะเดินขึ้นเขาอะพาเด็กๆอะเดินขึ้นเขาไปแล้วรอบนึงแล้วก็ลงมาซึ่งมันเรารู้สึกเหนื่อยกับหัวหน้าหมู่รู้สึกเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆเหมือนจะตายเลยอะค่ะก็เลยปล่อยให้ลูกหมู่เนี่ยเดินไปก่อนใครไหวก็ไปใครไม่ไหวก็พักแต่น้องๆเนี่ยก็คือแบบดีดกันมากไหวแล้วก็ไปกันก่อนเลยเรากับเพื่อนก็ไปนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่เพราะยังไงครูก็ไม่รีบอยู่แล้วก็เลยพักนะคะแล้วซึ่งมันแบบเป็นจังหวะโบ๊ะบะมากที่แบบหันไปตอนแรกไม่ได้หันนี่หว่านั่งอยู่แล้วก็มีเสียงเพลงใช่ไหมเป็นเพลงแบบฮัมเพลงแบบหลอนๆแบบ
อืม ครับ เออ <chuckles> ดีดกันเลยเหรอ เออ เฮ้ย
หลอนๆน่ะแกพอเข้าใจไหมแบบเสียงแบบหลอนๆฮัมเพลงอะ
ขนลุก อา
แล้วคือหันไปใช่ไหมมันจะเป็นทุ่งนาเนาะข้างๆต้นไม้ใหญ่อะไรเงี้ยมันจะเป็นรั้วแล้วก็มีทุ่งนาซึ่งตรงนั้นน่ะมันมีศาลาหรือเถียงนาบ้านเราเรียกเถียงนาเนาะมีแม่ลูกอะ
ครับ ฮะ อ๋อเถียงนา
นั่งอยู่แล้วก็แบบเป็นแม่เป็นลูกที่ยังเป็นทารกใช่ไหมแม่นั่งกวยเปอยู่แล้วก็ฮัมเพลงซึ่งเขาฮัมเพลงหลอนมากแกแล้วเรากับเพื่อนอะก็ไม่รู้แหละว่าคนหรืออะไรแต่ไม่ได้พูดอะไรเลยคือมองหน้ากันแล้วก็วิ่งเลยอะแบบเหมือนรู้อะว่าคิดอะไรอยู่แล้วก็วิ่งพร้อมกันเลยอะพอไปถึงโรงเรียนใช่ไหมก็เล่นฐานตามปกติพอมาเริ่มกลางคืนแล้วกลางคืนที่แบบจะได้นอนรวมห้องกันกับเพื่อนๆตอนกลางคืนนี่แบบสนุกมากๆก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าเอ้ยเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าให้เพื่อนฟังนะว่าเจอนู่นเจอนี่เจอศาลาเจอแม่ลูกกวยอะไรเล่าหมดเลยนะแต่เพื่อนบอกว่าอะไรอะ
อืม เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่คนเหรอ <chuckles> อืม อ่ะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครอยากชมคลิปเต็มไปชมได้ที่ช่อง TikTok TF คิรัวนะครับถ้าให้รับชมจนจบมันก็น่าจะคลิปยาวเกินไปนะฮะตั้ง3นาทีนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะไปรับชมต่อก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง TikTok ช่องนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคะแนนความหลอนคลิปนี้ผมให้ไป2เต็ม5แล้วกันนะผมยังไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่นะจากที่เขาเล่ามานะผมได้เจอเข้ากับแม่ที่แบบกวยเปลูกแล้วแบบฮัมเพลงอยู่ตรงเถียงนาใช่ไหมอันนี้ซึ่งเราไม่รู้นะว่าเป็นคนหรือผีเนาะเท่าที่ผมคิดภาพตามเนี่ย ถ้าเจอตอนกลางวันนะอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนจริงๆนั่นแหละแต่ถ้าเจอในเวลาที่โพเพอย่างแบบ5โมงเย็น6โมงเย็นตอนแบบพระอาทิตย์ตกอะไรแล้วอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ดูน่ากลัวแล้วก็หลอนเหมือนกันนะให้ลองนึกภาพตามนะหลังจากที่เราเดินทางไกลแล้วแบบกลับมาตอนเวลาพลบค่ำอะไรแล้วอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ได้ยินเสียงฮัมเพลงดังมาแต่ไหนไม่รู้อะ <laughs> แค่คิดก็อยากจะวิ่งป่าราบเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเรื่องสุดหลอนของเล่นใน EP ที่ 27 นี้ทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างกับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับให้คะแนนคลิปไหนมากที่สุดของ EP นี้ก็เม้นต์มาได้นะฮะส่วนวันที่ 30 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็จะครบรอบรายการเรื่องสุดหลอนของผู้เล่น 2 ปีนะฮะสำหรับใครที่ ติดตามตั้งแต่ EP ไหนกันก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้นะครับผมเผื่อผมจะได้รู้ว่าทุกคนติดตามตั้งแต่ EP เท่าไหร่กันสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคลิปวิดีโอหลอนๆภายในเกมนะครับหรือเจอเข้ากับเรื่องราวสุดหลอนภายในเกมหรืออาจจะเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ตัวเองเคยเจอเรื่องราวสุดหลอนมาแล้วมาเล่าผ่านตัวเกมหรือจะมาเล่าผ่านการ์ตูนแอนิเมชันก็ได้นะครับสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook FRESER หรือจะเป็นกลุ่ม Discord FRESER Community ก็ได้นะครับผมสามารถเข้าร่วมกันมาเยอะๆนะตอนนี้มีผู้เข้ามา54 คนแล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ